สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ตอนนี้ตีก็ยังอยู่ที่บ้านลูกคาตำบลลูกคาอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะ ลงทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตีว่าจะกลับทีไรก็ไม่ได้กลับเนาะก็อยากถ่ายทอดแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศ ที่น่าชื่นชมและอยากนำภาพสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก่อนจะกลับทีไรตีว่าจะกลับทีไรก็ลงทานก็มากันเรื่อยๆแล้วก็ผู้คนก็ต่อแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ งานคืองานยังไม่เลิกหรอกนะคะ แต่ว่า เพิ่นจะมีการจัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคกันอีกยาวนะคะ จนถึงประมาณสักบ่ายสองละมั้งค่ะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นเป็นเป็นห่อกระดาษข้างในไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแต่เห็นเพิ่นว่าเป็นเงินนะคะ แต่จำนวนเท่าไหร่ตีก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนเบิ่งผู้ดูผู้คนนะคะต่อแถวต่อคิวกันเอาเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะคะ ที่เห็นนี้คือบรรยากาศตรงอันนี้ก็เป็นโรงทานนะคะ ทุกคนก็ผู้คนกันมากันเยอะแยะมากมายนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็แจกขนมนมเนยนะคะ จะเป็นคุณครูนะคะ อันนี้ นะคะ แต่ละคนนะคะนี่ค่ะตีเองนะคะได้มาร่วมงานวันนี้ได้มาเปิดหูเปิดตาได้มาซึมซับและได้มาเรียนรู้ถึงประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้เห็นจากน้ำใจของคนไทยแบ่งปันรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นคนลาวไม่ว่าจะเป็นคนมาจากไหนเพื่อนไม่ได้แบ่งแยกนะคะใครมาคือได้กินใครมาต่อแถวต่อคิวคือได้หมดทุกคนไม่แบ่งแยกว่าจะเป็นคนชนชาติไหนจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะได้กินกันหมดทุกคนนะคะขอเพียงต่อแถวต่อคิวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็กินเสร็จก็รักษาความสะอาดของใครของมันเอาไปทิ้งที่ถังขยะนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะนี่คือน้ำใจของคนไทยแบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันข้าวปลาอาหารแบ่งปันของอยู่ของกินนะคะ อันนี้คืออยู่ที่เมืองไทยนะคะที่นี่คือหมู่บ้านชนบทอยู่ที่ ประเทศไทยเนาะอันนี้คือความคิดส่วนตัวของตีนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเนาะอันนี้คือตีได้จากที่ตีประสบการณ์ที่ตีได้เดินทางแล้วก็เลาะไปหลายพื้นที่เนาะแต่ส่วนใหญ่ตีก็จะอยู่ที่ชัยภูมิเพราะว่าอะไรเพราะว่าตีเองก็ปักเอ่อเรียกว่าปักหลักปักฐานอยู่ที่ชัยภูมินะคะเป็นลูกหลานเจ้าพ่อพญาเลเนาะ นั่นแหละค่ะและสิ่งที่ตีสงสัยนี่คือความคือความคิดหรือว่าการสงสัยหรือว่าความคิดของตีเองผิดพลาดประการใดตีก็ต้องขออภัยนะคะอาจจะใช้คำศัพท์ไม่ถูกต้องก็ ขออภัยจริงๆนะคะนั่นแหละค่ะคือความคิดของตีนะคะคือตีสงสัยว่าคนไทยทำแบบนี้นะคะ มานานแล้วหรือยังเนาะ อันนี้คือความคิดและความสงสัยของตีในส่วนบุคคลของตีนะคะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะ ซึ่งตีเอง ไปหลายหมู่บ้านและก็หลายงาน ไม่ว่าจะเป็นงานวันเด็ก ไม่ว่าจะเป็นงานกีฬา หรือว่าจะเป็นงานบุญกฐิน ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ ใหญ่ๆต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีคู่คนนะคะ คู่คนคือพี่น้องชาวไทยนะคะ เพิ่นมาตั้งโรงทานแจกข้าวแจกของเพื่อให้ผู้คนที่มาร่วมงานได้อยู่ได้กินนะคะ อย่างเช่นงานโรงเรียนกีฬาสีอย่างเงี้ย ก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองเพิ่นอ่าไปทำไปแจกข้าวแจกของแจกขนมแจกไอติมแจกทำข้าวกล่องบ้างทำขนมนมเนยบ้างซื้อเกล็ดหิมะบ้างไป แบบไปแจกให้กับเด็กๆและผู้ปกครองที่เข้าไปร่วมงานก็ได้อยู่ได้กินกันแบบอิ่มหนำสำราญนะคะ มีทั้งรอยยิ้มและความประทับใจกลับไปอย่างเงี้ย อย่างเช่นงานบุญนี้คือคืองานบุญเพิ่นเรียกว่างานบุญอะไร งานบุญอ่า เข้าพรรษาเออเพิ่นเรียกว่างานบุญทอดเทียนก็แล้วกันเนาะต้องขออภัยนะคะในการพูดบางครั้งที่อาจจะพูดผิดนะคะ นี่คืองานบุญทอดเทียนนะคะ แต่ละงานนะคะจะมีนี่ค่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนตีก็ไปถ่ายอยู่แถวบ้านโคกไพวันเนาะก็ขึ้นกับตำบลลูกค้าอำเภอแก้งคอและอาทิตย์นี้ตีก็มาที่ บ้านลูกคาตำบลลูกคาอำเภอแก้งคอนะคะ ซึ่งเพิ่นจัดงานแต่ละหมู่บ้านเพิ่นจะมีทั้งโรงทานนะคะ เพิ่นจะมีโรงทานแจกคนแจกคนที่ไปร่วมงานเนี่ยแจกข้าวแจกของแจกของอยู่ของกินแจกขนมเนี่ยตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าตีจะไปอยู่อ่า อย่างเช่นไปโคราชวันนั้นก็ไปเจอนะคะที่อ่าทนายเพื่อนก็แจกข้าวแจกของแจกข้าวเป็นข้าวสารอาหารแห้งเงี้ยหรือว่าจะเป็นตามงานวัดเนี่ย ตีส่วนใหญ่นะถ้าพูดตามตรงตีส่วนใหญ่ตีจะไปประสบกับเพื่อนอ่าทำโรงทานอย่างนี้อย่างเช่นตีเคยไปสระบุรีแล้วพอดีไปเจองานวัดเนาะตีก็เข้าไปเที่ยวเพื่อนก็ทำโรงทานไปกินข้าวฟรีนะคะทุกคนไปกินข้าวฟรีคือเราสามารถเข้าไปกินได้หรือจะเป็นตามวัดอย่างเงี้ย ตีได้ไปวัดหนึ่งอยู่ที่โคราชอย่างเช่นวัดหลวงพ่อโตเนาะหรือว่าวัดสรพงษ์นะคะทุกคนซึ่งเป็นวัดดาราดังเลยนะสรพงษ์สมัยนั้นอู้บอกได้เลยว่าเป็นดาราดังมากๆนะคะ นั่นแหละค่ะก็จะมีเพื่อนเรียกว่าโรงครัวหรือเปล่าที่เป็นโรงทานนะเพื่อนทำกับข้าวกับน้ำให้กับผู้คนก็สามารถไปนั่งกินได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นแจกฟรีอย่างนั้นของฟรีมีอยู่ที่เดียวและของฟรีมีอยู่ที่เมืองไทยวันนี้ใช่มีแค่ตีนะที่เป็นคนต่างชาติแล้วก็เป็นคนต่างด้าวนะคนต่างชาติไม่ว่าฝรั่งก็มานะได้มาเห็นแบบภาพแบบนี้เพื่อนก็สงสัยเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนก็มีแฟนคนไทยอธิบายแล้วก็ล่ามคนไทยล่ะค่ะที่เพื่อนพูดภาษาได้เพื่อนก็อธิบายไปถึง ให้เห็นถึงฮีตคองประเพณีอันดีงาม และน้ำใจของคนไทยที่พร้อมที่จะแบ่งกันปันกันถึงจะไม่รวยแต่ก็แบ่งได้ ถึงจะไม่รวยก็แบ่ง ปันกันอยู่กันกินได้ แต่คนไทยไม่รวยแต่รวยน้ำใจอย่างเพิ่นบอกเลยเนาะ อย่างเช่นอ่าตีเห็นเพิ่นอ่าพูดอะไรนะว่าคนไทยถึงจะไม่รวยแต่รวยน้ำใจน้ำใจนี่ล้นเหลือจริง หรือว่าจะเป็นข้าวของอย่างเช่นการช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ เพิ่นจะมีการบริจาคกันแต่ละหมู่บ้านนะอ่าแต่ละหมู่บ้านแล้วแต่ อ่าคู่คนนะคะ เพิ่นไม่ใช่ว่าเพิ่นจะบังคับนะคะ ทุกคนก็คือเพิ่นจะประกาศออกโทรโข่งนะคะยามเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่นจะประกาศออกโทรโข่งและทีนี้เพิ่นก็จะประกาศว่าอ่า เพิ่นเรียกว่าอะไรอ่าแผ่ปัจจุปัจจัยแล้วแต่ผู้คู่คนที่จะมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหรือว่าจะเป็นเงินอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะ บริจาคเพิ่นเรียกบริจาคเลยเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะบริจาคช่วยในภัยน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะนั่นแหละตีเองเห็นแล้วก็ อยู่ที่เมืองไทยนะคะ เพื่อนก็พากันออกไปบริจาคคนละ ยี่สิบสามสิบบาทคนละห้าสิบคนละร้อยอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็เอาข้าวสารอาหารแห้งออกไปบริจาคบางคนก็หน่อมงหน่อไม้เนาะนั่นแหละค่ะหน่อไม้ที่เพื่อนทำเป็นหน่อถุงนะเราสามารถช่วยได้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะขอเพียงว่าเป็น สิ่งของบริจาคเพื่อนพร้อมพากันบริจาคออกไปช่วยภัยน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมภาคใต้ภาคเหนือภาคไหนเพื่อนก็บริจาคช่วยเหลือกันนะคะ เห็นแล้วคนไทยเพื่อนรวมพลังกันเป็นจิตหนึ่งใจเดียวจริงๆนะคะ เห็นน้ำใจคนไทยบอกได้เลยว่า ตีเองพูดไม่ถูกอ่ะทุกคนเนาะได้พอเราได้มาสัมผัสกับตัวเองเราจะได้รู้ ถึงแม้จะพูดไปถ้า คนไหนที่เขามีอคติมันก็มีอคติอยู่แล้วเนาะถึงเราจะพูดขนาดไหนเขาก็ไม่ฟังนะคะ แต่ว่าพอเราได้มาสัมผัสกับเรื่องจริง พอได้มาสัมผัสถึงนิสัยของคนไทยแท้ๆนะคะ จะรู้ได้เลยว่าคนไทยเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันทุกอย่าง แบ่งปันรอยยิ้มช่วยได้เท่าที่ช่วย นี่แหละค่ะทุกคนคือน้ำใจของคนไทยนะคะ ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขออภัยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปได้นะคะว่าคนไทยทำไมถึงชอบทำแบบนี้นะคะ เมื่อมีงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญประเพณีและ เป็นไม่ว่าจะเป็นงานกีฬาต่างๆ ขอเพียงมีงานนะคะ คนไทยจะมาตั้งโรงทาน แจกข้าวแจกของของอยู่ของกินนะคะ ไม่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะคนในพื้นที่นะคะ คนนอกพื้นที่และอยู่ที่เมืองไทยแทบตีว่าน่าจะเป็นหมุดทั่วประเทศไทยเลยหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะ นี่คือความสงสัยนะคะทุกคน ถ้าหากตีสงสัยอะไรที่ผิดพลาดหรือผิดตรงไหนก็คอมเมนต์มาแนะนำใต้คลิปได้นะคะ ตีจะได้พร้อมที่จะปรับปรุงและแก้ไขคำพูดคำจาคำไหนที่ตีเองผิดพลาดประการใดนะคะ ตีเองก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองและพร้อมที่ ที่จะ ยอมรับความจริงนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ติเตียน หรือว่าตีพร้อมที่จะปรับปรุงและแก้ไขและนำมาพิจารณาและเป็นข้อมูลในคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าตีเองเดินทางไปไหนมาไหนตีเห็นคนไทยเพิ่นตั้งโรงทานหรือว่าบริจาคของกันเต็มไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่นะคะ จะเป็นชุมชนใหญ่ๆเพิ่นก็แจกข้าวของแล้วก็ตั้งอาหารของอยู่ของกินแบบนี้แจกฟรีนะคะ ย้ำว่าแจกฟรีนะคะ นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ สำหรับผู้ที่รับของโรงงานเด้อ มีขนมเส้นดินแน่ไอศกรีมแน่ มีของจาก
อืมยังมาเรื่อยๆอยู่ เอาไหมลูกชิ้นนึ่งเอาไหม ไปกลับบ้านไป กลับบ้านค่ะ กลับบ้านไหม กลับไหม